เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสมเด็จพระมหาวีระวงศ์หนึ่ง อาคารเรียนรวม และศูนย์วัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร อาจารย์สนธยาสุขอิ่ม รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพันธกิจสัมพันธ์เพื่อสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และบุคลากรสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนำนายอนุชาจันอิน นักศึกษาชั้นปีที่สอง วิชาเอกภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมการประกวดรอบชิงชนะเลิศ การอ่านทำนองเสนาะ สดับถ้อยร้อยกรองไทย ครั้งที่สาม ภายใต้หัวข้อ เทิดไทยทศมราชา มหาจักรีวงศ์ เนื่องในโอกาสวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งจัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสภาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร สำหรับการประกวดในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเหมาะสม รวมถึงเป็นเวทีให้นักศึกษาได้แสดงออกถึงศักยภาพทางวรรณศิลป์ และศิลปะการขับเสภาอันงดงาม โดยมีรองศาสตราจารย์ขจิตพันธ์ อมรปานรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นประธานพิธีเปิด สำหรับผลการประกวดนายอนุชา จันอิน ผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย พร้อมรับมอบเกียรติบัตรการเข้าร่วมการอ่านทำนองเสนาะ จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เปลือง กิจรัตกร รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร